ผมชอบเล่นการ์ดเกม แล้วชื่อผมมันริชดันพอร์ตก็มาจากการ์ด Magic Gathering การ์ดหนึ่งใบหนึ่งนะ สมัยนั้นผมชอบเล่นมากที่โรงเรียน ครูก็จะมีกฎออกมาว่าจะผมจะยึด มันเป็นทรัพย์สินของผมอะทำไมผมต้องให้คุณยึด เราพยายามอธิบายเสมอกับสิ่งที่ครูหรือว่าคนยุคเก่าไม่เข้าใจ โต้เถียงอธิบายเพื่อให้เขารู้ในมุมที่เขาอาจจะไม่รู้ ก่อนหน้านั้นผมไม่สนใจการเมือง ผมสนใจเรื่องดนตรี เรื่องเกม เรื่องการ์ตูนพวกนี้ได้มีโอกาสดูคอนเสิร์ตตอน ตอนช่วงม หก แล้วหลังนั้นมาผมก็ตามตะเวนดูคอนเสิร์ต รัวๆเลยแบบทุกสัปดาห์ต้องมีไปดูคอนเสิร์ต ลา ลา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  ลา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  ลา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  มาเคลื่อนไหวการเมืองทำให้เราได้ดูคอนเสิร์ตน้อยลง เพราะเราต้องไปเล่นคอนเสิร์ตเอง <laughs> ที่งานเคลื่อนไหว <laughs> เออตอนแรกผมเข้ามาเคลื่อนไหวเนี่ยผมเข้ามากับวงทับทิมสยามคุณโบ๊ทวงทับทิมสยามอ่ะคือเป็นหัวหน้าที่บริษัทผมเอง เพลงอะไรดีคิดไม่ออก การคิดการเล่นเพลงนี่ยากมากเลยไม่รู้จะเล่นเพลงแรงผลักดันให้เราเคลื่อนไหวอ่ะ คือคดีอากง เอส เอ็ม เอส แล้วเราก็เห็นงานศพคุณโบนะครับเราก็เลยเกิดคำถามเกิดข้อสงสัยเราก็เลยมีโอกาสได้ไปเข้าเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกัน เริ่มเป็นจุดที่ทำให้ผมไม่ค่อยพอใจเมืองรู้สึกอึดอัดแล้วก็คือตั้งแต่เรื่องช่วงเหตุการณ์ปีห้าสามเพราะว่าพอเราได้ไปคลุกคลีกับเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันทำให้เราได้รู้จักหลายๆคนเห็นพวกเขาโดนทำร้ายแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เท่าไหร่ ก็เริ่มเขียนเพลงการเมืองก็คือเพลงกูไม่รักมึงก่อนเคยคิดว่ามึงดีกูเลยไปรักมึงแต่ตอนนี้กูตาสว่างเว้ย เขียนเนื่องในความเจ็บแค้นของเหตุการณ์ปีห้าสาม มึงอันอยากเขียนเพราะชอบสำนวนการเขียนของเขา เพราะตอนนั้นมันมีหมายเรียก สมาชิกวงทุกคนยกเว้นผมเพราะตอนนั้นเจ้าหน้าที่น่าจะยังไม่รู้จักผมเขาก็ มีหมายเรียกทุกคน แน่นอนก็ไปทั้งวง อืมผมก็เลยคิดว่าผมอยากไปทำเพลงของเขาผมก็เลยไปทั้งที่ผมไม่มีหมายเรียก การที่ผมได้กลับมาตรงนี้เพราะว่าผมผมมีอาการป่วยว่าผมป่วยเป็นโรคตับอ่อนอักเสบ แล้วทางแพทย์ที่เขาดูแลผมตอนนั้นเขาก็พูดตรงๆให้ผมตัดสินใจว่าตอนนี้มีทางเลือกให้สองทางว่าจะรักษาต่อที่ประเทศลาวแล้วเขาจะรักษาเท่าที่เทคโนโลยีเขาสามารถทำได้อย่างเต็มที่อีกทางเลือกหนึ่งก็คือกลับประเทศไทยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ดีกว่า ผมแน่นอนตัดสินใจไม่ยากเลยผมผมยังไม่อยากตายผมก็ต้องกลับประเทศไทย ต่อให้มีการกลับประเทศไทยมีโอกาสเสี่ยงถูกจับเข้าคุกมันก็ยังไม่ตายไง แต่อยู่ประเทศลาวนี่ผมบอกเลยว่าเสี่ยงโดนอุ้มด้วยนะ ช่วงช่วงที่ผมป่วยมันเป็นช่วงที่สุรชัย ด่านวรานุสรณ์แล้วก็กาสลองรวมถึงผู้ชนะสามคนหายตัวไปกันมันก็มีการตื่นตัวกันว่า เกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วนะแน่นอน ก็มีการย้ายบ้านก็มีการย้ายประมาณปีละครั้ง บางปีก็หลายครั้ง ของผมก็ติดตัวไปตลอดก็กีตาร์โน้ตบุ๊กเสื้อผ้าบางส่วนบางส่วนก็ทิ้ง จนมีแคมเปญ Save ไฟเย็นขู่ฆ่าไฟเย็นขู่มาว่าถ้าเกิดไม่เลิกเคลื่อนไหวก็ ไม่รับรองความปลอดภัยแล้วก็เขารู้พิกัดที่อยู่แล้วแล้วเขาก็บอกพิกัดที่อยู่ได้ถูกต้องด้วยซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ประเทศไทยแล้วเป็นห่วงเพื่อนตอนนั้น คิดว่าผมก็ใกล้ตายแล้วผมคิดว่า เอ้ยถ้าจะอุ้มฆ่าก็มาฆ่ากูนี่กูจะตายอยู่แล้วไม่ต้องไปฆ่าเพื่อนกู เพราะตอนนั้นผมผมอาการหนักจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เท่าไหร่เรารู้สึกว่าคุกนี่ยังมีความทรมานที่น้อยกว่ามากก็ถ้าเกิดผมอาการดีอยู่นะผมคงได้ไปฝรั่งเศสกับสมาชิกที่เหลือแบบไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ย พ่อผมสอนมาดี สอนให้รู้การปฏิรูปคือการทำให้ดีขึ้น ถ้าตามพจนานุกรมมันคือการทำให้ดีขึ้นแน่นอนการปฏิรูปพวกนี้มันก็เป็นผลดีกับสถาบันกษัตริย์ในระยะยาวว่าเขาก็ควรจะปรับตัวให้เข้ากับประชาธิปไตยสิ่งที่เราเสนอก็คือเป็นการเสนอที่เป็นผลดีต่อสถาบันกษัตริย์ซึ่งก็ไม่เห็นจะทำให้เกิดความเสื่อมเสีย ถ้าเกิดอย่างปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาทางอานนท์นำพาไม่ออกมาจุดเทียนดอกแรกในเรื่องการพูดถึงสถาบันกษัตริย์ในการปราศัย อภิปรายเรื่องสถาบันกษัตริย์ในทางสาธารณะแบบตรงไปตรงมาแล้วก็นำไปสู่การที่กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมออกมายื่นข้อเสนอสิบข้อปฏิรูปมีการพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ก็มากขึ้นตั้งแต่มี movement ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น movement ที่กล้าหาญมากซึ่งต่างกับช่วง ยุค สองพันสิบ ต้นๆเนี่ยมากเนี่ยผ่านไปไม่ถึงสิบปีก็ ก็เปลี่ยนมาขนาดนี้แล้วอีกสิบปีข้างหน้าก็อาจจะมีมากกว่านี้แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยน generation ที่คนยุคเก่าที่ยังเชื่อเรื่องเดิมๆก็จะตายไป แล้วคนยุคใหม่ที่ก็เกิดขึ้นมาก็จะรับวิธีคิดใหม่ๆการที่เขาพูดถึงสถาบันกษัตริย์ในโลกโซเชียลเขาไม่ได้พูดถึงในแบบที่คนเจนเก่า เป็นกันแล้วอืม คนทุกคนต่างมีหนทาง มีสิทธิเสรีในความเป็นคน อย่าให้นิยามกฎเกณฑ์ความรักของสังคมมาข่มขืนใจ ให้ก้มหน้ารับกับสังคมที่เป็น หากรักคือการครอบครองเพื่อเป็นเจ้าของ ของใคร